โยมาพบกับผมกำนันมอส Killerpass นะสวัสดี เอฟ ซี Killerpass กันทุกคนด้วยนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วนะฮะก็ฝากกดหัวใจนะครับ กดติดตามและเข้ามาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ มาถึงค่ำคืนวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับ วันนี้นะฮะฟุตบอลเตะค่อนข้างที่เยอะเลยนะครับ แล้ววันนี้นะครับผมจะหยิบยกนะฮะคู่บิ๊กแมตช์ของค่ำคืนวันนี้นะครับนั่นก็คือหงแดงลิเวอร์พูลนะครับเจอกันทางด้านเชลซีนะครับคู่นี้นะครับคิกออฟในเวลาตีสามสิบห้านาทีนะครับเดี๋ยวเราไปดูความพร้อมของทั้งคู่กันเลยนะฮะมาเริ่มกันที่หงแดงลิเวอร์พูลนะครับทำผลงานได้ค่อนข้างจะดีนะครับสำหรับเจอเกนคล็อปสิบ นัดหลังสุดเนี่ยก็ยังไม่แพ้ใครนะครับจากการชนะไปถึง เจ็ด ครั้งนะเสมอไปถึง สาม ครั้งเลยทีเดียวนะฮะและข่าวดีของหงแดงนะครับวันนี้จะได้แม็กอลิสเตอร์กลับมาลงสนามได้แล้วนะครับและแน่นอนนะครับวันนี้นะฮะตัวที่ขาดไปเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นเทียโก้อัลคันทาร่านะฮะหรือว่าโมเมดซาร่านะครับคอสตาซิมิกานะฮะโชเอลมาติฟสเตฟานไบเซติดและวาตารุเอนโดเนี่ยนะครับไม่ได้ลงในนัดนี้นะครับซึ่งวาตารุเอนโดเนี่ยนะครับก็ไปรับใช้ทีมชาติในรายการเอเชียนคัพอยู่นะครับมาคาดการแผนการเล่นของทางด้านหงแดงลิเวอร์พูลกันบ้างนะครับวันนี้เจอเกนคล็อปจัด สิบเอ็ด ตัวจริงเนี่ยจะใช้ทางด้านไอซงเบเกอร์ลงเฝ้าเสาเหมือนเดิมนะครับทางซ้ายจะเป็นโกเมสนะฮะคู่เซนเตอร์นะครับเหมือนเดิมเลยนะครับจะเป็นฟานไดยืนคู่กับโกนาเต้นะทางขวาจะเป็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนกลางสามคนนะครับวันนี้นะฮะใช้ทางด้านแม็กอลิสเตอร์นะครับโจนส์และโซบอสไลน์นะครับยืนเป็นสามประสานช่วยกันควบคุมแดนกลางในวันนี้นะครับส่วนสามประสานแนวรุกนะครับจะเป็นทางด้านลุยดิอาสนะครับเดียโก้โชต้าและนูนเยสลงสนามในนัดนี้นะครับโดยมีทางด้านกักโปเนี่ยคอยสอดแทรกอยู่ เป็นตัวสำรองนะครับไปดูทางด้านของสิงห์บลูสิงโตน้ำเงินครามเชลซีกันบ้างนะฮะสถิติของเชลซีนะฮะอาจจะด้อยกว่าลิเวอร์พูลเล็กน้อยนะครับสิบนัดหลังสุดเนี่ยชนะหกเสมอสองแพ้ไปสองเกมนะครับและนัดล่าสุดก็เสมอกับแอสตันวิลล่ามาศูนย์ต่อศูนย์นะครับในฟุตบอล เอฟ เอ คัพนะฮะแต่ในลีกเนี่ยนะครับพวกเขาเนี่ยเปิดบ้านชนะทางฟูลแลมมาเฉียดฉิวเลยนะครับหนึ่งต่อศูนย์นะฮะมาโรโปเชติโน่นะครับกุนซือของเชลซีเนี่ยวันนี้นะครับน่าจะพลาดใช้งานทางด้านลีวายโควิลนะฮะที่ได้รับบาดเจ็บนะครับนัดนี้ไม่ได้ลงนะฮะวันนี้นะครับสิงห์บลูเนี่ยมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูนะครับเปโตวิชนะครับเซนเตอร์คู่เนี่ยใช้ทางด้านเทียโกซิวายืนคู่กับบาดิชิลนะฮะทางขวาเนี่ยดิซาซี่เหมือนเดิมนะครับทางซ้ายจะเป็นเบนชิเวลนะครับในส่วนตรงกลางนะครับของเชลซีเนี่ยวันนี้นะฮะใช้ทางด้านเอนโซเฟอร์นันเดสนะฮะยืนกลางนะครับคู่กับไกเซโดนะฮะส่วนสามประสานแนวรุกนะครับวันนี้นำโดยทางด้านสเตอร์ลิงนะครับทางขวาจะเป็นมาดูเอเก้นะฮะกองหน้าแน่นอนนะครับวันนี้ใช้ทางด้านโคพาวเมอร์เหมือนเดิมเลยนะครับแน่นอนก่อนเกมนะฮะเขามองว่าทางด้านลิเวอร์พูลเนี่ยมาเป็นต่อเกือบหนึ่งช่วงตัวกันเลยทีเดียวนะฮะและแน่นอนนะครับทีมเยือนอย่างเชลซีเนี่ยนั้นเนี่ยเสียหายเรื่องตัวผู้เล่นนะฮะตัวหลักๆเนี่ยก็นะครับหายไปหลายตัวเลยนะครับแถมผลงานล่าสุดนะครับก็ยังเจ้าทางด้านแอสตันวิลล่าไปศูนย์ต่อศูนย์นะฮะในศึก เอฟ เอ คัพนะครับส่วนทางกับทางเจ้าถิ่นลิเวอร์พูลนะครับที่ฟอร์มการเล่นก็ยังดีวันดีคืนนะฮะถึงแม้พวกเขาจะไม่มีโมเมดซาร่าเนี่ยนะฮะฟอร์มการเล่นของเขาก็ยังไม่ตกไปเลยนะฮะทั้งเรื่องนักเตะตัวสำรองนะชุดเยาวชนเนี่ยที่ขึ้นมาเนี่ยตอนเนี้ยนะครับก็ค่อนข้างที่จะทำผลงานได้ดีกันเลยนะฮะแล้ววันนี้พวกเขากุมความได้เปรียบจากการที่พวกเขาเนี่ยได้เล่นในถิ่นแอนฟิลด์ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นค่ำคืนวันนี้นะครับผมเชียร์ทางด้านลิเวอร์พูลนะฮะเป็น Killerpass ในค่ำคืนวันนี้ขอทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ